สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้เนาะค่ะอ้อยจะพาไปชมโครงสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ จะพาไปชมเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องนะคะ ที่กำลังคิดอยากจะสร้างโครงสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเนาะค่ะเนาะหลังหนึ่งเนาะค่ะเนาะอ้ายคะบ้านหลังนี้มีความกว้างหลายปานใดคะอ้าย
ความกว้างอันนั้น7เมตรครับ
กว้าง
7คูณ อันนั้น สองห้องนี้เป็น7 คูณ 8ครับ
7 คูณ 8เนาะค่ะเนาะค่ะบ้านนี้เสาทั้งเบิดมีจักต้นนี่อ้าย
ครับ มี9ต้นครับ
เก้าต้นเนาะค่ะเสาด้านหน้านี่สูงหลายปานใดอ้าย
มีกับ สูง5เมตรครับ
5 เมตรทั้งหลังเลยบ่คะ
บอครับข้างหน้า5 เมตรครับ
อ๋อเฉพาะทั้งหน้าเนาะค่ะ5 เมตรบ้านตรงกลางเดี๋ยวอ้ายสูงหลายปานใด
ครับ ตรงกลาง 6 เมตรครับ
ตรงกลาง6 เมตรเนาะค่ะพี่น้องบ้านด้านหลังเดี๋ยวอ้าย
ตอนหลังต่ำลงมาประมาณ5 เมตร
ค่ะด้านหลังต่ำลงมา5 เมตรเนาะค่ะ
ครับผม
บ้านนี้เสาที่ฝังลงไปใต้ดินนี่ฝังจักเส้นอ้าย
เพิ่นฝังอยู่ประมาณสร้างเพิ่นฝังอยู่ประมาณ30ครับ
30 เส้นเนาะค่ะทั้งหลังเลยเนาะอ้ายเนาะ
ครับข้างหลังครับ
ค่ะมานี่พื้นที่เฮายกขึ้นนี่ยกขึ้นหลายปานใดอ้าย
3ก้อนครับผม
อีก3ก่อนเนาะค่ะประมาณจักเส้นอ้าย
ประมาณ50
50 เส้นเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะอันนี้ดินนี่ถมไว้ดนปานใดคะอ้าย
ผมไว้ประมาณ4 เดือนแล้วครับ
4 เดือนเนาะค่ะดินนี่เป็นดินแบบใดอ้ายนี่
ดินทรายครับดินทรายธรรมดาครับ
อ๋อดินทรายธรรมดา
ทรายพ่นเหนียวธรรมดาครับ
ค่ะ ทรายปนเหนียวเนาะค่ะเนาะ
ครับผมแล้ว
ค่ะ
แต่ดินเพิ่นจะเอามาให้ครับ
ค่ะมานี่ สันไทยนี่ใส่งบประมาณซื้อหลายบ่อ้าย
คนไทยร่วมกับ พวกเครื่องทรายเครื่องหยังประมาณ20,000 กว่าครับผม
20,000 กว่าเนาะค่ะเสานี่หลายปานใดคะอ้าย
เสาต้นละ900ครับผม
ต้นละ900เนาะค่ะเนาะอันนี้โครงเหล็กนี่ใส่หลายปานใดอ้ายนี่
พวกเล็กใส่ประมาณ30,000 กว่าครับ
30,000 กว่าเนาะค่ะเนาะ
ครับแล้วแต่เล็กครับ
อ๋อตัวนี้เป็นเหล็กแบบไหนอ้าย
เล็กแบบดีครับผม
อ๋อเหล็กกอมาไหนบ่อ้าย
ครับผม
ค่ะแบบดีเนาะค่ะใส่งบประมาณ30,000 บาทนะคะพี่น้องบ้านนี้เทิงค่าวัสดุค่าสร้างนี่รวมกันหลายปานใดอ้าย
ประมาณ 90,000ครับผม
90,000บ่อ้ายหลังนี่ทั้ง
ครับครับ 90,000
ค่าสร้างบ่คะ
ครับผม
อ๋อบ้านนี้แยกออกเฉพาะค่าวัสดุได้อ้าย
ประมาณ60,000ค่าสร้าง 25,000ครับ
60,000 อ๋อ 60,000เนาะค่ะบัดนี้ค่าสร้าง25,000เนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม
ก็เป็น7 6 7 85,000บ่อ้าย
ครับ มันอยู่ประมาณ90,000 ก็รวมบิลประมาณ90,000ครับ
ค่ะ ค่ะอยู่ประมาณ90,000 บาทเนาะค่ะทั้งค่าวัสดุค่าสร้างนะคะพี่น้อง
ค่าสร้างครับ
ก็คือสร้างโดนหรือบ่คะอ้ายนี่
สร้างวัง2-3 เดือนกันครับผม
2-3 เดือนวังหันเนาะค่ะค่ะ
ประมาณ4 เดือนนี่แหละเพราะว่าถมเลย4
อ๋อ
เดือนพอดี
ประมาณ4 เดือนเนาะค่ะบัดนี้หลังคาด้านหน้ายื่นออกมาหลายปานใดอ้ายนี่
ยืนประมาณเมตรครับ
ประมาณเมตรเนาะค่ะด้านข้างเนี่ยอ้าย
ด้านข้างว่าเมตรกันครับผม
ด้านข้างกะเมตรเนาะค่ะเนาะ กะ90,000 บาทเนาะค่ะงบประมาณเนาะ
ครับผม ครับ
เสานี้เป็นเสาหนาใดอ้ายนี่
หนา6ครับผม
หนา6เนาะค่ะโต๊ะที่ต่อขึ้นไปนะคะอ้ายด้านเทิงเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ที่ต่อขึ้นไปนะคะต่อขึ้นไปหลายปานใดค่ะอ้าย
ประมาณ60มั้งครับ
60 เซนเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ที่ต่อขึ้นไปนะคะพี่น้องด้านข้างนี่ก็เทิงๆนี่ก็เป็นไม้ละแนงเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมขอบราคาเป็น
ค่ะ
อันขาวๆบ่ครับ
ค่ะ
เป็น
สีขาวนี่ค่ะ
ไม้ยังล่ะ
ไม้ฟ้าบ่อ้าย
ไม้ยังพ่น ไม้อะไร ไม้ซึ่งไส้ครับ
อ๋อเป็นไม้เชิงชายเนาะค่ะด้านตรงสีขาวนะคะ
ครับแบ บหนาครับ แบบดี
ค่ะแบบหนาแบบดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ครับ ต้องใส่แบบดีส่วนบน
กะ ค่ะเป็นหลังคาสองพักเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ทรงโมเดิร์นนะคะพี่น้องออกแบบเองบ่อ้ายบ้านหลังนี้
ครับออกแบบเอง
อ๋อออกแบบเองเนาะค่ะบ้านนี้คิดว่า สร้าง
เป็นแค่โต้บานครับผม
ค่ะ
แล้วค่อยต่อออกมาเรื่อยๆครับ
อ๋อจะต่อเติมอีกอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผมมันก็จะดูมันก็จะบ่ยาวเกินไปแล้วก็บ่
ค่ะบ้านนี้บ้านหลังนี้นี่กะว่าจะเฮ็ดห้องนอนจักห้องค่ะอ้าย
เฮ็ดของนอนมาสองห้องครับ
สองห้องเนาะค่ะห้องน้ำห้องครัวก็แยกออกมาจากตัวบ้าน
แยกออกมาจากครับ ออกไปข้างหลังครับ
ค่ะ ค่ะแยกออกไปข้างหลังนะคะพี่น้องสันไทยนี่รู้สึกว่าสิแบบหนาแม่นบ่อ้าย
ครับแบบหนาครับ
ค่ะหนาจักมิลค่ะอ้ายนี่
มันจักมิลว่า4 มิลบ่ครับที่ใส่จำไม่ได้
อ๋อค่ะ
แต่เอาแบบดีสุดก็ได้
อ๋อนี่คือ
แล้วแต่อันนะแต่มันก็บ่แพงนะครับ แต่ต้องใส่แบบดีเลย
ค่ะ นี่คือใส่แบบดีสุดเนาะค่ะเนาะ
ส่งบนครับ ครับผม
ค่ะมานี่ ตีงบประมาณไว้ทั้งเบิดนะอ้ายคันสร้างแล้วเบิดหลังนี่ สิใส่งบ
สาเหตุทำนี่บ่ครับ
บ่ค่ะถ้าแล้วทั้งพร้อมอยู่เลยนะอ้าย
พร้อมอยู่ประมาณ200,000ค่าที่อยู่ครับผมเพราะว่าส่งรางมันก็เหลือบ่หลายครับเหลือประมาณแสนกว่าบาท
200,000 บ่คะอ้าย อ๋อ
ประมาณ 200,000กว่ามันก็250,000ครับ
อ๋อ บ่เกิน250,000เนาะค่ะพี่น้องก็สามารถ
ครับผม
เขาอยู่ได้เนาะค่ะก็คือจะเฮ็ดแบบ
สองห้องนอนหนึ่งห้องนั่งดินครับผม
ค่ะ บานี้ หน้าต่างนี่สิใส่เป็นแบบใดอ้ายเป็นไม้บ่หรือเป็นกระจก
เป็น กระจกครับ
เป็นกระจกเนาะค่ะเนาะบานี้อยากให้อ้ายแนะนำพี่น้องเนี่ยค่ะถ้าอยากประหยัดงบนะคะอ้ายในงบ250,000นี่จะต้องเฮ็ดลักษณะแนวใดคะต้องใส่วัสดุแนวใดนะ
ต้องไปสั่งเองครับไปสั่งที่เกรดดีที่สุดส่วงบนน่ะส่วงล่างก็ซื้อธรรมดาไป
ค่ะ อืม อ๋อก็คือคัน
เลือก เอาเองครับผม
ค่ะ
บ่ต้องผ่านมือหลายนะบ่ต้องไปผ่านพ่อค้าไปหยังไปเลือกเอาเองก่อน แล้วก็เลือกซื้อเอาอันที่เขามักครับผม
อ๋อ ค่ะ คันอยากประหยัดงบต้องไปเลือกซื้อวัสดุเองเนาะค่ะ
ครับผม ครับเปรียบเทียบสู่ร้านครับผม
อ๋อ
แต่เกรดแต่ละร้านมันเกรดบ่คือกัน แต่สินค้าก็แต่เกรดบ่คือกันครับ
ค่ะ
ต้องเลือกที่มันดีค่อนข้างที่ คือจังร้านห้างใหญ่ๆจังซี่ครับผมมันจะมีเกรด A เกรด
คือจัง
B ครับผม
ค่ะอ๋อส่วนมากวัสดุนี่ไปสั่งนี่ อย่างเช่นโกบอนนี่สิแม่นบ่คะ
ครับผม ผมก็ซ้ำตะกุบอน
อ๋อนั่นคือได้วัสดุที่บ่แพงปานใด
มาตรฐานนะครับผมครับ
เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะพี่น้อง
ถึงแพงก็คุ้มครับเพราะว่ามันรู้สึกมันเป็นโครงสร้างมันต้องเฮ็ดแบบ
ดี
ที่ดีที่สุดครับทรงบนครับ
ค่ะมานี่เหล็กนี่อ้ายแนะนำให้ใส่หนาจักมิลค่ะเหล็กนี่เหล็กโครงสร้าง
มันมีอยู่ หันมันมีเกรด A มันจะมีแบบมิลแบบเสมอกันหมดครับ มันมีเกรดราคาครับผมไปเลือกเอาเลยครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อไปเลือกเอาเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ครับผม
คันอยากจะสร้างบ้านนะคะก็ต้องไปซื้อวัสดุเองนะคะพี่น้องแต่ว่าสังเกตเมืองบ้านหลังนี้ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังบ่ได้ต่อดังขึ้นเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
จะต่อตั้งแต่ตรงกลางเนี่ยเนาะค่ะตรงหลังคาที่ต่อขึ้นไปนะคะพี่น้องตรงนั้นนะคะ
ครับผม แต่ต่อยาวไว้เกินไปมันก็เหมือนกับอันนั้นพด มันจะเป็นยาวเกินไปนะครับค่อยต่ออีกพักหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ค่อยๆต่อไปเรื่อยครับงบประมาณซ้ำเพชร
อ๋อ
100,000ก็เฮ็ดได้ซ้ำนี่ครับ
ค่ะ ก็คือ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะอ้ายเนาะนั่นล่ะค่ะพี่น้องก็
ครับผมครับ
ต่อเติมไปเรื่อยๆนะคะสักมือหนึงเดี๋ยวก็สำเร็จเองเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม
คันแล้วมือใดนะคะเดี๋ยวอ้อยจะมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ
ครับผม
เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ครับผม
จะมาอัปเดตให้พี่น้องชมนะคะก็จะแล้วอีกโดนบ่คะอ้ายจังสีแล้วนี่
ก็อีกโดนเติบอยู่ครับเพราะว่ามัน เศรษฐกิจจังซี่มันบ่ไหว
อ๋อ
ค่อยๆหากินไปก่อนครับผม
ค่ะอยู่นี่ก็เฮ็ดสวนยางนี่บ่อ้าย
ครับผมสวนยางเฮ็ดนา
เฮ็ด อ๋อเฮ็ด
เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาไปสันทีครับ
อ๋อมีไก่นำบ่คะไก่นี่เลี้ยงขายบ่อ้าย
ครับผม ขายครับผม
ค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งไก่เนาะค่ะบัดเทื่อมีพี่น้องสนใจไก่นะคะไก่นี่เป็นไก่แบบใดอ้าย
ไก่พื้นบ้านครับ
อ๋อเลี้ยงจักโตค่ะนี่
แม่พันธุ์มันประมาณ30ครับ
ป้าดีบ่อ้ายอยู่คอกนี่บ่
บ่แม่พันธุ์อยู่ขอบเก่าครับ
โอ้พุ่นเนาะค่ะอยู่พุ่นเนาะ
ครับตัวนี้แยกจับแยกเอาเก็บ เอาลูกออกมาประมาณ15 มื้อครับ
อ๋อบ้านนี้ขายไก่นี่ขายซ้ำใดคะอายุซ้ำใดจังขายได้
ขาย ช่วงนี้ตลาดเขมรเพิ่นปิด
อ๋อ
พ่อค้าเพิ่นยังงดอยู่
ค่ะสมมุติว่า
ว่างหันนี่โลละ100ครับผม
ค่ะสมมุติว่ามีพี่น้องสนใจอยากซื้อไก่จังซี่นะอ้าย
ครับผม
มีเบอร์โทรบ่
มันช่วงนี้อันนั้นไก่หมดครับ
อ๋อช่วงนี้ไก่เบิดเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็
ครับผมเพราะว่ามันเป็นสูตรใหม่เป็น
อ๋อ
สูตรละร้อยละร้อยครับ
ค่ะ
มันออกมาสูตรละ10แม่ละ10โตมี20แม่ก็ประมาณ100กว่าโตครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็คือ แม่โตโตที่พร้อมขายนี่คือขายไปเบิดแล้ว
ครับผม
เหลือแต่ลูกมันนะคะ
เรื่องรุ่นใหม่ครับ
อ๋อ
ประมาณ30-40โต
อ๋อ
เป็นหนาฝนน้ำมันตรงนี้มันจากใต้น้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะเลี้ยงไก่นี่รายได้ดีบ่อ้าย
ดีครับผมขาย ผมเลี้ยงประมาณ2สุดผมได้เงินประมาณ20,000
ป๊าดลงทุนจักบาทอ้าย
สุดละ4,000ครับ ก็เริ่มจากแม่พันธุ์มันเองครับพอเองแล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆครับบ่ได้ลงทุนแต่หัวอาหาร
อ๋อ อุ้ยเดี๋ยวกำไรดีเนาะค่ะเนาะ
แบบกรีดยางมาแล้วก็ซื้อหัวอาหารให้ไก่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเอาเงินขายไก่มาเป็นเงินเป็นก้อน
ก็ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ครับชุดละ 6,000
ค่ะ ก็แนะนำให้พี่น้องเลี้ยงเนาะค่ะเนาะอันใดก็ได้ค่ะที่มันสามารถเกิดรายได้เนาะค่ะก็เฮ็ดไปเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งด้านหลังเนาะค่ะนี่คือด้านหลังบ้านเด้อค่ะเด้อ
แม่นครับ
นี่ด้านหลังบ้านนะคะ ค่ะงามอยู่ค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นทรงที่แบบว่าพี่น้องหลายๆท่านอาจจะอยากเฮ็ดเนาะค่ะเนาะทรงนี้เนาะในงบประมาณเพียงแค่90,000 บาทแต่ว่าค่าวัสดุแต่ละพื้นที่นะคะพี่น้องก็อาจจะ
ครับผม ครับผม บอกคือกันครับ
บ่คือกันเนาะค่ะ
ครับผม
ก็จะเปรียบเทียบกัน
แต่ค่าขนส่งเพิ่นครับ
ค่ะกับค่าสร้างกับ อาจจะบ่คือกันเนาะค่ะเนาะสร้างนี่เป็นสร้างหูจักกันบ่คะหรือว่า
ครับผม สร้างครับสร้างในหมู่บ้านครับ
อ๋อ
เหมารวมเลยครับทั้งโครงสร้างทั้งที่ข้านทั้งก่ออิฐ
ค่ะ อ๋อ
25,000ครับ
25,000เนาะค่ะพี่น้อง
ครับผม ค่าอุปกรณ์อยู่ประมาณ60,000กว่า70,000
ละ ค่ะ กะ
60,000กว่าคิดว่า
รวมกันกับ90,000เนาะค่ะเนาะ
ครับผมรวมๆกัน90,000 บ่เกิน90,000
ค่ะ ค่ะบ่เกินประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง
ครับผม
ก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางได้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าคันอยากประหยัดอีหลีจริงๆนะคะอ้ายก็ต้องเฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะ
แมนครับใส่เองเป็นนี่สุดยอดครับ
ค่ะคันเฮ็ดเองได้นี่ก็สิประหยัดค่าสร้างลงไปนะคะ
ครับผม
แต่ว่าให้สร้างเพิ่นเฮ็ดให้นั่นล่ะค่ะ
ครับ
มันจะสะดวกกว่าเนาะค่ะเนาะ
มันก็สะดวก ครับครับแม่นครับ
ค่ะเดี๋ยว อ้อยจะพาไปชมบริเวณด้านหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้อง ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอบคุณอ้ายเจ้าของบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะอ้อยก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นแนวทางให้กับพี่น้องได้นะคะสำหรับพี่น้องท่านใดที่กำลังคิดอยากจะเฮ็ดโครงสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ พี่น้องก็สามารถนำไปเป็นต้นแบบหรือว่า
เมตรครึ่ง
นำไปเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องอ้อยก็ต้องขอลาไปก่อนเด้อค่ะ เด้อจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ